สวัสดีนะครับ อยู่กับผมคนเดิมนะครับ คราวนี้มีขบวนรถเร็วเลขที่หนึ่งสี่สองนะครับ ล่าช้าไปประมาณเจ็ดนาทีนะครับ เดินทางจากสถานีอุบลราชธานีไปทางสถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ กลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ คันนี้ ได้หัวรถจาก Alsthom มานะครับ ดูกันครับว่าได้เลขอะไรกันนะครับ Alsthom นะครับ สี่สองหนึ่งสี่นะครับ เคยมาแล้วนะครับคันนี้ ตอมนะครับ สี่สองหนึ่งสี่นะครับทำขบวนนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีศีขรภูมิ ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรด
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวรถก็จะได้เวลาออกนะครับ
ขบวนรถเร็วที่หนึ่งสี่สองเข้าออกจากสถานีศีขรภูมิไปแล้วขบวนรับส่งสิบสามสถานี สุรินทร์สถานีลำชีสถานีขอนแก่นและสถานีต่อไปนะครับ สถานีต่อไปศีขรภูมิและสถานีกลางกรุงเทพมหานครจะเริ่มจอดติดตั้ง เพื่อการรถไฟสาธารณะในการเดินทาง
รถได้เวลาออกแล้วนะครับ ฟังเสียงหวีดกันนะครับ ลันลันนะครับ ลันลัน ในทางสถานีได้สัญญาแล้วนะครับ เอาเราไปจอดที่สถานีสุรินทร์นะครับ ผ่านสถานีกระโดนข้อ ผ่านสถานีกระโดนคอผ่านสถานีเมืองที่ผ่านสถานีบุรีศรีแล้วก็จอดสถานีสุรินทร์นะครับ Alsthom สี่สองหนึ่งสี่นะครับเร่งเครื่องนะครับ เร่งเครื่องแคทนะครับ แคททิเบลล่านะครับ ครั้งที่แล้วก็เจอ Alsthom นะครับ สี่หนึ่งศูนย์สองนะครับ เครื่อง เอ็ม ที ยู นะครับ นี่ครับไปแล้วนะครับขบวนรถ เร็วที่หนึ่งสี่สองนะครับตกท้ายด้วยรถบสสหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด นะครับ นะครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งสี่สองนะครับ เราไปจอดที่สถานีสุรินทร์นะครับสถานีต่อไปนะครับ ซึ่งขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ